มาเร็วโอ้มาเร็วโอ้โหโอ้โหมามามาโอ้โหต้องบอกครับโอ้โห เออ เออ เก่ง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 โอ้ยพอแล้วพอแล้วพ่อพ่อพ่อเอาเอาเอาลองดูจะไปถึงไหนเอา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  พอพอจะไปหาพี่เดือนเบรกเบรกพอแล้วพอแล้ว สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะเอา ยาหรือวิตามินซีนะครับไปให้น้องสาวเรา เหมือนเช่นเคยนะวันนี้ไม่ได้ถ่ายนานแล้วแล้วก็จะไปเล่นกับน้อง ไปทวนท่าให้น้องนะครับท่าเก่าๆอย่างเช่นอ่าสวัสดีอะไรต่างๆนะครับหรือนอนหรืออะไรนะครับเราก็จะไปทวนท่าให้น้องกันนะครับผม นี่นะครับ นี่เลยไปกันครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว น้องสาวเรามาแล้วค่ะ ดูกันนะครับผม <laughs> เห็นกล้วยแล้วจะล่าเริงไหมเด็กดื้อ มานี่เร็ว อ้าวเห็นไหมเนี่ยเอากล้วยกับพี่ปื้มเร็วเร็วเร็ว เร็วกล้วยกับพี่ปื้มเร็ว หนูกินหญ้ากำลังอิ่มเหรอหนูกินอิ่มเหรอ มาเร็ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาจ้าสวยๆจ้าเสียง จ้าดีๆเอาเอางงหมดแล้ว หลายท่าเกินสับสนแล้วจ้าเสียง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเอาจ้าดีๆเสียง ย่อด้วยเออย่อสวยๆจ้าเสียง ย่อดีๆไม่เอาย่อดีๆเสียงย่อสวย ไม่ใช่ไม่ใช่จ้าเสียง จะย่อดีๆเอ๊จ้าเสียง เออ ไม่ย่อเลยไม่ย่อเลยนี่เม็ดแรกครับเม็ดแรก เม็ดแรกเข้าไปแล้วเออจุ๊บโอ้ยหล่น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  ดูเขาจะเป็นไง เอ๊บเป็นไง กินไหมรอดูอุ้ยโอ้ฉลาดเกิน วิตามินซีหล่นแล้วโอ้ย ฉลาดเกินไปครับฉลาดเกินไปแล้วโอ้ยทำหล่นได้ไงเนี่ย มาครับ งั้นเราจะเบิ้ลสองไปเลย สูงสูงขึ้น เบิ้ลสองยัดเข้าไปเลยครับโอ้ยกัดมือพี่ปื้มเออแฮะ แฮะกินดีๆแฮะกินดีๆอย่าเอามือจกอย่าเอามือจก โอ้ย ต้องคอยอย่าให้เอามือจกเปิดเข้าไปนะครับไม่งั้นหล่นแน่วิตามินซีครับเรียบร้อยแล้ว หมดแล้ววิตามินซีเกลี้ยงเลย <laughs> เจอวิชามารพี่ปื้มเข้าไปเอ้า จ่าสวยเร็วจ่าสวย เอา เถียง เถียงดีๆ เถียงดีๆเถียง เออเก่ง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  มาครับผมต่อไปจะเป็นท่านอนครับท่านอนมานี่เร็ว มากล้วยกับพี่ปื้มเร็วต่อไปจะเป็นท่านอนครับแม่แม่เอาแกบลง แกบลงเร็ว แกบลงเร็วแกบลงเร็ว แกบอุ้ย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 แกบลงเร็วโอ้ยโอ้เต้นเอาเต้นเต้นเอา นอนลงนอนลงเร็ว นอนลงนอนลงโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ท่านี้เอานอนลงเร็วนอนลงเร็วแกบลงเร็วแกบดีดี แกบดีดีเออเออน่ะเออเอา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  โอ้ยลืมท่าแล้วทีนี้เอาแกบลง ฮึบมาครับมาครับต่อครับต่อเอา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 มานี่เร็ว มาเอานี่เอามา มามามาให้ปื้มให้เรามาเอาทำให้ได้ดิเก่งคนเก่งเอาแกบลง แกบลงนอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็วโอ้โอ้นอนแบบเครียดๆนอนลงให้ดิ <laughs> นอนแบบเครียดๆครับเออเออนะเออเสียง เออเออเอออันนี้เขาเรียกนอนลง จำไม่ได้แล้วมานี่มามานี่นี่มาเอากล้วยกับพี่ปื้มเร็ว เร็ว เอากล้วยกับพี่ปื้มเร็ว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  เร็วคนเก่งเร็วเร็วเร็วเออ เออเอา เอานอนลง นอนลงเร็ว เย้เอา เอาเดินหนีกันเฉยมาเร็ว โอ้ยเนาะเอานอนลง แคบลง แคบลง แคบลงเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาเอาไม่ทำแล้วเอานี่แคบลงเร็ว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  แคบลง แคบลงสิเออเออน่ะเออแคบลงอีกเออเออเออน่ะเออแคบไปดิเออเออแคบไปดิท่าสวยๆหน่อยเร็วแคบแคบไปดิขาน่ะเออเออน่ะเออเออ อันนี้ติดโซ่นิดนึงเลยนะครับเลยท่าเลยไม่สวยนะครับอ่ะได้แล้วได้แล้ว มาทวนมาทวนท่านะครับโอ้ย เกือบมันลืมท่าตัวเหรอครับแม่แม่ตี โอ้โหล่ออยู่นานกว่าจะ <coughs> จำได้นะครับ มานี่เร็ว มา มานี่เร็วมาเฮ้บเฮ้บเต้นเอาตึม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 เฮ้บตึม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 เฮ้บตึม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 เอาเต้นเร็วเต้นเร็วเอาเต้นเร็วเต้นโชว์พี่ปื้มเร็วเออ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 เอาเต้นดีๆเร็วเร็วเร็วเอาเต้นดีๆโอ้โหจ้าแล้วจ้าแล้วเออ <coughs> จ้าแล้วจ้าแบบย่อแล้วไม่ได้จ้าแบบย่อนานแล้ว ได้ท่าอื่นแล้วก็ลืมท่าเก่าๆนะครับแม่แม่ดี <laughs> ก็ต้องทวนกันหน่อยนะครับแต่ก็จะทวนง่ายหน่อยนะครับ มาทีนี้ครับแม่แม่ <laughs> เด็กดื้อเด็กดื้อเอาเอามานี่อ่ะอ่ะอ่ะ จ้าสวยสวย สวย เออจ้าสวยสวย เออเออเก่งมากเสียงดีมากเลยนะครับ <laughs> เก่ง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 น้องสาวใครนี่เก่งจังเลย ต่อไปจะทวน ต่อไปจะเป็นท่าทวนเอ่อ คานคานหน่อยนะครับคานสักรอบสองรอบหน่อยนะครับแม่แม่มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องลืมไม่ได้คานใส่บาตรนะครับนี่ดูกันครับผม นะครับต่อไปจะเป็นทวนท่าคานนะแกลงนอนลงเร็ว นอนลงนอนลงดี นอนลงดีนอนลงเออ เออไปกระดึ๊บไปหาพี่เฟิร์นกระดึ๊บไปหาพี่เฟิร์นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวนึงเอาโอ้โอ้เก่งเก่งเก่งเออเออเอาอีกเอาเอาอีกเอานิดเดียวเอาเอาเอาโอ้โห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  คานเร็วด้วยเออเอานิ่งเออ เก่ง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 โอ้ เอา นั่งดีนั่งดีอ่ะนั่งกินกล้วยก่อนเดี๋ยวจะพาคานอีกรอบหนึ่งเออเอานั่งดีเออ เออ เออ เก่ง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  เอ๊ะ เอาเสียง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  เสียงแล้วยังกินอยู่เหรอ เสียง เออลุกขึ้นสูงสูงแล้วสูงขึ้นเออเออ เก่งเก่งไปไปไป ไปหมุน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 ไป ไปเราเริ่มต้นใหม่เอา เริ่มต้นใหม่นะเจ้าอยู่ดีนะพี่ปื้ม ถ้าเจ้าวิ่งพี่ปื้มไม่กล้าออกอีกนะไม่ได้เล่นกับพี่ปื้มนะมาหมุนมามา เสียงจ้าสวยสวย เออเอาหมุนหมุนโชว์แม่สิเอาหมุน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 เออเอาหมุนหมุนหมุนแล้วเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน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 เอาเอาหมุนหมุนเออเออนะเออนะเอาหมุนหมุนเอาเต้นก็ได้อ่ะ เออหมุนหมุนหมุนเออบอกเต้นหมุนหมุนหมุนเต้นเอา เออมามามาอีกรอบหนึ่งมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้ว เดี๋ยวลงดิเออมา มาไปไปหาพี่ปืนไปได้กินกล้วย ฮึบอู้ เฮ็ดอุดรูดอยู่อู้เฮ็ดอุดรูดอยู่อู้เฮ็ดอุดรูดอยู่อู้เฮ็ดอุดรูดอยู่เออเออนะเออเออมาฮึบฮึบฮึบมามาเร็ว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 โอ้มาเร็วโอ้โหโอ้โหมามามาโอ้โหต้องบอกครับโอ้โห เออ เออ เก่ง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 โอ้ยพอแล้วพอแล้วพ่อพ่อพ่อเอาเอาเอาลองดูจะไปถึงไหนเอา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  พอพอจะไปหาพี่เดือนเบรกเบรกพอแล้วพอแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นลุกขึ้นพอพอพอลุกขึ้นไปโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ โอ้พอแล้วเนาะโชว์แม่แม่เท่านี้แหละ